ถึงป่ากฐินแล้วฮะ วันนี้มาตัดกฐินให้แพะ รับจ้างตัดกฐิน กฐินไม่ค่อยเยอะ โอ้ ตัดกฐินไปให้แพะด้วย เอาไปขายด้วย เต็ม คันรถพ่วงข้างนี่ก็ได้เที่ยวละหนึ่งร้อย เพราะเจ้าของ ที่เลี้ยงแพะเนี่ย เยอะเลี้ยงแพะเยอะครับ ประมาณสองสามร้อยตัว ก็ตัด ตัดไม่ทัน ก็เลย ตัด เอาไปขายด้วย ก็ เป็นรายได้อีกอย่างหนึ่งฮะ ตัดกฐินขายฮะ เต็มคันรถพ่วงข้างเนี้ย คันละหนึ่งร้อย ก็ได้ได้ไปเที่ยวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมาเอาอีก สองเที่ยวกว่าจะสายนะก็ได้ได้สองเที่ยว เอาไปขายคันละหนึ่งร้อยบาท เต็มคันมันตัดไม่ยากฮะกฐิน กฐินเยอะช่วงนี้กฐินเยอะอยู่ เพราะฝนตกกฐินเยอะ เดี๋ยวเอา เมื่อเช้าได้ไปเที่ยวหนึ่งแล้ว ได้หนึ่งร้อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาอีกสองเที่ยว แพะเยอะแพะ เขามา ถ้าตัดไม่ทันตัดคนเดียว เลี้ยงแพะอยู่ประมาณสองสามร้อยตัว ก็ต้อง ลดต้นทุนของอาหารด้วย ก็คือกฐินเนี่ยพวกกฐินเยอะอยู่ ตัดไปให้ขายให้เขา บ่อยฮะ กฐินเยอะลงบ้างก็ ตัดไปได้ ทีละ คันพ่วงข้างเต็มคันพ่วงข้าง ตรงไอ้พ่วงข้างนี่ก็ ร้อยหนึ่ง คันละหนึ่งร้อย ถินเยอะ ตัด เมื่อเช้าได้ไป เที่ยวหนึ่งแล้วได้หนึ่งร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาอีกสองเที่ยว วันละสามร้อยก็พอแล้ว เลี้ยงแพะนี่เหนื่อยนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงง่ายๆนะครับ เลี้ยงแพะนี่ ต้องเข้าป่าเข้าอะไร บางทีก็เจอ พวกงูพวกอะไรบ้างฮะ ในป่ากฐินนี้ เข้าก็ต้องเข้าไปในป่า นี่ตัดคนเดียว ตัด มาตั้งแต่หกโมงเช้าไปตัดตั้งแต่หกเช้า ได้ไปเที่ยวเดียว กว่าจะเต็มคันรถพ่วงข้างก็เยอะ ตรงนี้เถาวัลย์เยอะมากเลย เดี๋ยวไปดู ตรงนู้นดีกว่า โล่งๆ ตรงนี้มันรก ตรงนู้นจะเยอะกว่า อ่ะ โอ้ เต็มแล้ว เต็มเต็มคันรถ พ่วงข้างแล้ว เนี่ยได้อีกร้อยหนึ่งนะ <laughs> เหนื่อยฮะ สงสัยวันนี้เอาสองเอาสองรอบพอ แดดออกเริ่มร้อนแล้วครับ จะสองเที่ยวพอ มันแดดร้อนแล้วมัน ตัดยากอะ กฐิน นี่ได้สะเดาด้วย เดี๋ยวไปลวกจิ้มพริกอ่ะ ต้องใช้สะเดา สะเดาขมไม่ใช่สะเดามันนะเพราะมันอยู่ในป่า เยอะอะพวกพวกสะเดาเนี่ยพวกสะเดาพวกขี้เหล็กอะไรนี้ เยอะ กฐินนี่ เต็มแล้ว เดี๋ยว สัก นั่งพักก่อน เดี๋ยวไป แดดร้อนแล้วเหนื่อยเนี่ย อันนี้แพะกินหมดเลยนะเนี่ย นี่ กินทั้งก้านกินทั้งใบกินกินเลี่ยมเนี่ย แต่เหลือแต่ เปลือกก็กินเปลือกแทะเปลือก กินกระถินมันกินคุ้มอะ กินคุ้มมากกระถินแพะเนี่ย นี่ก็ ลดต้นทุนของอาหารไปได้เยอะครับ แพะแพะที่บ้านก็ มีเนี่ยเยอะ สี่ห้าตัว ตัดวันเดียวกินสองวันนะ ตัดวันเดียวกินสองวันสามวันนะ นี่แพะแพะที่ ที่ตัดไปให้เขานี่เขาเขาเลี้ยงเยอะ ประมาณ โอ้เหยียบสามร้อยนะมั้ง โอ้เยอะมากอะ มีเท่าไหร่เอาหมดครับกฐินเนี่ย ถ้าขยันตัดนะ ตัดเอาไปขาย เอาหมด คันนี้ยังไม่เต็มเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าว่างๆก็ ก็ ไปตัดอีก เช้าๆนะ วันละสองคันรถก็พอละ <laughs> สองสามคันรถก็พอละถ้าแดดไม่ร้อน โอ้โหต้องตะเวนหานะต้องไปไกลฮะทางนู้นเนี่ย ตรงนี้ตีนภูเขานู่น เพราะคนเลี้ยงแพะกันเยอะอะ แย่งกันตัดกฐินเนี่ยโอ้โห คนนิยมเลี้ยงแพะกันเยอะครับแถวปากท่อนี่ราชบุรีนี่ แดดร้อน นี่ ตัดทางนี้ต้นต้นยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อันนี้มันกินหมดแล้วเนี่ยครับ กินทั้งเปลือกเลยเนี่ย แพะ กินทั้งเปลือกเลย ต้นใหญ่ๆก็ อยู่ในป่า ลากออกมาไม่ไหวฮะ ต้นเล็กนี่พอไหวแบกแบกออกมา ถ้าได้ต้นใหญ่ๆก็ดีฮะ มันมันคุ้ม ปด มันมันมันจะแทะ แทะเปลือกออกเลยอะ แทะแทะเปลือกเนี้ยมันกินหมดเลยนะนี่เปลือกเนี้ย นี่ แพะนี่เปลือกนี้กินหมดเลยเนี่ยนี่ จะเหลือแต่ ไม้เลยมันแทะกินหมดเลยมันคุ้มอะถ้าติดไอ้ต้นใหญ่ๆกฐินต้นใหญ่ๆนะ แต่มันโตไม่ทันนะ <laughs> คนคนแย่งกันตัดไปหมดนะกฐินโตไม่ทันนะ มันต้องไปไกลๆอะ ช่วงที่คนไปตัดกฐินไปไม่ถึงเนี่ย มันจะมีต้นใหญ่ๆอยู่ เนี่ย แทะหมดเลยฮะ